ไม่รู้ว่าทุกวันนี้คนอื่นมองว่าพี่แปลกหรือเปล่าไง <laughs> ทำใจให้ได้ว่ามีขึ้นแล้วก็มีลงคิดว่าพี่เจอมานับไม่ถ้วนละกันค่ะพี่อาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เขาคาดหวัง You know me สวัสดีค่ะพีพีปุญญ์ปรีดีค่ะ ฮึบ ปัง เคยส่งสวัสดีวันจันทร์ให้ใครไหม เคยค่ะ เคยส่งให้คุณแม่ คุณแม่ส่งมาให้เรา เราก็เลยแบบอ้าวส่งมาแล้วเราจะส่งอะไรกลับ ก็เลยไป search ในเน็ตค่ะ แล้วก็ส่งกลับไป เคย one night miracle ก่อนสอบไหม ประจำค่ะ <laughs> ถ้าไม่ไฟลนก้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำค่ะ บางวิชามันเป็นนอกคณะอย่างเงี้ย แล้วเราต้องโฟกัสกับวิชาในคณะมากๆ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า โอเค one night miracle ในบางครั้งบางวิชาค่ะ one night miracle อะได้คะแนนดีกว่าวิชาที่แบบโอ้โหตะบี้ตะบันอ่านมาอีกอะ เคยทำอะไรแปลกๆ โดยที่ไม่มีเหตุผลไหม อาจจะเคยมั้งคะพี่ว่าไม่รู้ว่าทุกวันนี้คนอื่นมองว่าพี่แปลกหรือเปล่าไง <laughs> ตอนเด็กๆพี่เคยใส่แว่น แล้วมันจะชอบแบบบางทีแว่นไม่ได้ตกอะค่ะ แต่ก็จะชอบเอามือดันแว่น พี่ก็คือ universe เพราะว่าเรามีครบทุกอารมณ์ มีครบทุกความรู้สึก มีความหลากหลายในตัวเอง แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่ความรู้สึก แล้วแต่บรรยากาศโดยรอบ คนที่วนเวียนใกล้ชิดอยู่ในช่วงเวลานั้น คนอาจจะต้องพยายามทำความเข้าใจพี่หน่อยในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมวันนี้เป็นแบบนี้ อยู่ๆอยากจะพูดก็พูดพูดพูดอยู่ๆอยากจะเงียบก็เงียบเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย universe มันคือมันไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็เหมือนเราต้องค้นหามันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยรู้สึกว่าตัวพีก็อาจจะไม่ต่างจาก Universe ที่ว่าแม้แต่ตัวพีเองพีก็ยังไม่รู้เลยว่าใน Universe เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ถ้านิยามคำว่าชื่อเสียง มันก็คือตรงตัวเลย ชื่อก็คือชื่อก็คือชื่อเรา เสียงสำหรับพีมันก็คือเสียงที่คนได้ยินชื่อเรา ชื่อเสียงมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเสียงที่คนได้ยินชื่อเราเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนเหมือนกัน มันก็คือเหมือนมันแปรผันตรงตัวเลยตามตัวเลย ชื่อเสียงมีมาแล้วก็ไป คนที่เคยได้ยินเสียงเรา คนที่ได้ยินเสียงชื่อเรา ณ วันนี้ได้ยิน พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ยินแล้ว อาจจะไปได้ยินเสียงอื่นแทน ไปได้ยินชื่ออย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อเสียงเป็นสิ่งที่ดี ในเมื่อถ้าเรามีมันแล้วเราก็ควรจะเห็นคุณค่าของมัน รักษามันไว้เหมือนตอนที่เราพยายามได้มันมา อย่าทำลายมัน อย่าเปลี่ยนจากชื่อเสียงเป็นชื่อเสีย ทำใจให้ได้ว่ามีขึ้นแล้วก็มีลง คาดหวังสำหรับพีมองว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าการที่เขามีความคาดหวังกับเรา นั่นแปลว่าเขามีความเชื่อในตัวพี เชื่อว่าพีจะเป็นแบบนั้นได้ พีจะเป็นแบบนี้ได้ และความคาดหวังตรงนี้ค่ะคำว่าคาดหวังแน่นอนว่ามันไม่มีใครคาดหวังให้อีกคนนึงแย่ลงอยู่แล้ว ความคาดหวังมักจะเป็นเชิงบวก และอยากให้มันดีขึ้นเสมอ เขาเชื่อในตัวพี เขารักพี เขาหวังดีกับพี เขาอยากให้มันเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับพีหรือว่าความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตพี แน่นอนว่าทั้งคนที่คาดหวังและถูกคาดหวัง ก็อาจจะต้องยอมรับกับสิ่งที่มันตามมาด้วย เขาจะยอมรับได้ไหม เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะทำใจได้ไหม ถ้าสมมติว่าตัวพีเอง ตัวตนแก่นแท้ของพีหรือว่าการกระทำต่างๆของพีไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวัง อันนี้พี่ว่าคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีละกัน แต่ทุกอย่างมันมีปัจจัยประกอบและร่วมกันอยู่ หูคำว่าผิดหวังพี่ว่าพี่เจอมา นับไม่ถ้วนละกันค่ะ มองว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ มองว่าความผิดหวังเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆที่แบบมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องปกติมากๆ อยู่แค่ที่ตัวเราเลยว่าเราจะรับมือกับมันได้แค่ไหนแค่นั้นเลยค่ะ ฝากภาพยนตร์สวัสดีวันจันทร์ Happy Mondays ด้วยนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ 20 กุมภาพันธ์นี้อย่าลืมกดบัตรไปดูกันนะคะ ซื้อบัตรกันเลยค่ะ ละครค่ะ แสนรักนะคะ รับบทเป็นราณีค่ะ on air ทางช่อง 3 นะคะ แล้วก็ตอนนี้มี MV รักฉันผูกพันเขาของพี่เติร์ดด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะ เช็ดปาก <laughs>